ทักทายกล้องหน่อยสิ ตอนนี้เราจะไปไหน วันนี้เราอยู่บนรถไฟกำลังจะไปที่
ตอนนี้ ตอนนี้เราจะไปเมืองป่าไผ่ เอ้ยไม่ใช่ เมืองป่าไผ่ก็คือเป็นเมืองอาราชิยามะ ก็คือเป็น
เป็นป่าไผ่
ส่วนหนึ่งของเกียวโต ที่จะมีป่าไผ่แล้วก็ สะพานที่ถ่ายรูปสวยมาก เจอกัน
วันนี้อากาศแบบ
เย็นสบาย
จริงเหรอจ๊ะ ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ยืนสั่น
ตอนนี้เราถึงที่
อาราชิยามะ อาราชิยามะ
เดี๋ยวแผนวันนี้เราจะต้องเดินไปที่ไหนแผนที่ข้ามแม่น้ำดูสะพานก่อน
ใช่
แล้วก็จะเดินตามอะไรเส้นทาง
จะไปดูสะพาน
นักปราชญ์ดูว่าเขาเรียกอะไรวะไม่แน่ใจ เออนั่นแหละใช่
<laughs> นั่นแหละ
มันดู ลัดแม่น้ำไปแล้วก็เดี๋ยวก็จะไปเข้าเจอป่าไผ่
ใช่แล้วครับ แต่หนาววะตอนนี้โคตรหนาวเลย เย้ย
นี่จะไปไหนนะ
อาราบิก้า
คือ
ประมาณ10 นาทีร้านกาแฟแถวนี้ที่ดูน่าจะกินได้ที่สุด แล้วก็มีรีวิวชาเขียวอะไรเงี้ยครับข้างแม่น้ำแต่ว่า10 นาทีจากตรงนี้ประมาณ โลนึงแน่เลยเรา
ไม่ถึงมา
10 นาที
อะไร
น้องมิชลิน ขายยางขายยาง
อะไร
มันหนาวมากใช่ไหม
โคตรหนาวเลยวะ
ก็ไม่เท่าไหร่
ก็ไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ดูครับ
ไม่เท่าไหร่เหี้ยหนาวสัตว์ให้อย่างนี้เลยนะ
อะไร
เหี้ย
ขนมเฉยเพื่อนกู
หนาวหายเลย
ทำไมเขาลมมันเย็นล่ะ
เอ้ยกินไอติมเหรอ
มีรถอะไรบ้างอ่ะ
มาจะเป็นรถเก๋งจักรยานมอเตอร์ไซค์สู่ฮอนด้า
2 วันที่แล้วนี่
มึง
ถ้ามีไส้กรอกเลยเหรอพ่อ
หายจ้อย
เย็นๆก็ยังกินเนี่ยนะ
อะไรไอติมปะ
หรือว่าเราควรจะซื้อข้าวกิน นี่มันนานเลยอะ
กู
ฮะ
มันจะ
แป้งแล้วก็ วานิลาข้างใน
แบบลองท้องลองท้อง
อยากลองของ
อันนี้ก็คือความญี่ปุ่น
อร่อย
แป้งในแป้ง
ขนมปังยากิยังไม่เห็นเหรอคุโรมาตี้อะที่ต้องไปแย่งชิงที่โรงอาหารกับป้า
ไม่รู้กูเห็น
รถเนี่ยแหละรถ
รสสปาเกตตี้อะ
ที่เขาแย่งชิงกัน
นึกว่าเป็นเนื้อกระต่าย
รสสปาเกตตี้
รถไม่ใช่ยากิโซบะหรอแต่สีแม่งเหมือนสปาเกตตี้เลย
ที่เราไปหยิบมา เอาไม่ได้ไม่มี
ก็มันสปาเกตตี้ไม่ใช่ละ
สปาเกตตี้กับยากิโซบะไม่เหมือนกันดิ
ก็ไม่เหมือนกันนี่มันสปาเกตตี้ชัด
แต่สปาเกตตี้มันสปาเกตตี้ แต่รูปแม่งยากิโซบะรูปแม่งสีซอสเหมือนน้ำตาลน้ำตาล
แป้งในแป้งอ่ะ
อร่อยไหมไส้กรอกอะ
ความญี่ปุ่นโอ้โหจัด นี่คนนี้จะกินเฟรนช์ฟรายทุกที่เลยใช่ไหม
อร่อยว่ะ ถึงจะทอดให้ใหม่ แต่น้ำมันเก่า
โอ้ย
มึงใครจะไปรู้ที่นี่เขาอาจจะใช้แล้วก็เทน้ำมันทิ้ง
น้ำมันนี่นึกว่าน้ำมันเครื่อง แต่ก็เวอร์ไป
ไม่ใช่น้ำมันการไหม น้ำมันเครื่องมีแต่ไอ้ที่ร้านขายไก่ทอดข้างโรงเรียนอ่ะที่น้ำมันเครื่อง
นี่อันเนี้ยมีแต่คนไทยที่รู้ความหมายเนี่ย Yes K
ก็มันแบรนด์คนไทย
Yes Crocodile
Yes คนไทย สี่คำอะลงเครื่องบินมาสี่คำ
วันนั้นสะดุดบันไดมานเลย
มัน
มา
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 ว้ายมาเลยเหรอ
มึงคนบ้านไหนเนี่ย ฮะเป็นคนที่ไหนเนี่ย
<laughs> เหมือนคนนิวยอร์ก
เป็นคนนิวยอร์กอะ
นิวยอร์กสาขาลำปางอะ สาขา กาดเมฆ
แต่แพ้ทางแป้งญี่ปุ่นอร่อย
น้ำเงี้ยวเลี้ยอีกวะ
แป้งที่อยู่ในอาหารหรือแป้งที่อยู่บนหน้า
เหมือนกันอยู่อย่างเดียว
อะไร
กูเดี๋ยวให้พอทำละ
ขาวกับหอมเหมือนกัน
ว้ายขาวกับผอม
อะไรนะ
ผู้หญิงสไตล์คิคุ
อ้าวพูดถึงผู้หญิงกันนึกว่าขนม
ว้ายขาวกับผอมผู้ขนมบ้านพ่อมึง
เอ้า
ขนมขาวกับหอมแปลว่าอะไรวะ
เมื่อกี้
โมจิเนื้อขาวกลิ่นหอม
คนนี้กินน้ำแล้วกี่ลิตร
ไม่ใช่น้ำเลย
เป็นเอ็มป่ะเนี่ย
มึงฉี่ออกไหมกูถาม
โอ้ยอยู่เนี่ยโอ้ยอยู่เนี่ย
โอเคเดี๋ยวนี้
แดดเป็นลิตรหมด
เป็นหมออะไรไม่รู้กินแต่เยี่ยวใช่ไหมมันเยี่ยว
เยอะเลยเยอะเลยลัทธิเยี่ยว
ก็คือไม่ใช่น้ำเปล่ามาแล้วเป็นน้ำชาเลย
เฮ้ยกูยังไม่แดกน้ำเปล่าเลยญี่ปุ่น ถ้าร้านไม่เสิร์ฟน้ำเปล่ามาคือกูไม่ได้กินเลย
อะไรนะ ลิ้นสุกอ๋อเออ
กูดูลวก
เมื่อวาน
ทุกวัน
หายไปแล้วเพดานปากกันนะ ต่อกับช่องจมูกมัน
มันเก็บพาเลทไปแล้ว
คืนลิ้นนี่อย่างสากแล้วเนี่ย
ชอบไหมลิ้นสาก
ถามใครวะ อันนี้ถามใคร
หนักแล้ว
ไม่ชอบครับ
หมายถึงว่าเวลากินอาหารจะได้รสใหม่ไงชอบไหม
หนักแล้วจ้ะ
เราเดินกันเถอะ
อากาศเย็นมากลมพัดจากตะวันออกเฉียงเหนือไปตะวันตก
ที่ไหนตะวันออกเฉียงเหนือ
ความเร็วลมประมาณ
ที่ไหนตะวันออกเฉียงเหนือ
5 กิโลเมตร
ที่ไหนตะวันออกเฉียงเหนือไอสัตว์
อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่ 13 องศา but feel like 11 องศา
เฮ้ย
ความดันอยู่ที่ 786 ปาสคาล ความชื้น 50% ของพื้นที่ ฝนตก 1% จบพยากรณ์อากาศวันนี้
เมฆเมฆเมฆกี่เปอร์เซ็นต์
เมฆไม่มีวันนี้
100%เลย
อากาศแจ่มใส
ไม่มี ฟ้า ฟ้า สีฟ้าอยู่ไหนก่อน
มีแต่เมฆ ตอนนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เหรอ
เป็นแช่น้ำพุ
อันนี้น่าจะเป็นออนเซ็น ถ้าดูอีกแบบอาจจะเป็นซาลาเปา
นอนดีกว่า อันนี้เป็นสะพานเล็ก
มาถึงสะพานแล้วครับ
ไม่หนาวเท่าไหร่
ไม่หนาวเท่าไหร่ดูสภาพแต่ละคน
วันกลับบ้านได้ไหมหนาวอ่ะ เรากลับไปเอาเสื้อมาเพิ่มก่อนนะกลับบ้านได้ไหม จะไปนอนเปิดฮีตเตอร์
ซื้ออะไรมา
ฮอทดอก
เฮ้ย
ซื้อฮอทดอกกิน
อุ้ย
หมดพอดี
เออคนละคำคนละคำ
อะไร
คนละสองคำ
โอ้โหแกะไงวะไอ้เหี้ย
ขอดูหน่อยน่ากินไหม ว้าเฮ้ยไอ้เชี่ย
เขียวเหลืองคืออะไร
มีไส้กรอกเลย
เขาไม่ได้ใส่มา
แล้วเหลืองเหลืองคืออะไร
ไม่รู้ใส่เหี้ยอะไร
แฮมก็มันเหมือนแผลแยกอะ
เหมือนตูดเลยเหมือนตูดแล้วมีขี้
เออ
ก็เหมือนแผลแยกแล้วติดเชื้อ
ไอ้นอฟิชเชอร์
มันมีไส้กรอกข้างในไหม
รู้สึกเหมือนซื้อจากลอสันไหม
ไอ้เหี้ยเหมือนผ่ามัน
อร่อยไหม
อร่อยเนาะมาผ่าเบาไอ้เหี้ยแล้วแผลแยก
จากห้องน้ำออกมายังแข็งเลย
หมายถึงมือ
โอ้ร้านนี้
น่าคุณ
อยากกินมากเลย
ต่อแถวดีแป๊บเดียว
แป๊บเดียวเหรอ
เดียวเพื่อนกูน่าจะสักเนี่ย10 นาทีไม่ถึง
ไม่ไหวแล้ว นี่ไปต่อคิวมาประมาณครึ่งชั่วโมง เป็นยังไงครึ่งชั่วโมง
เกียวโตลาเต้ with oat milk
มือสั่นเขาวางแป๊บเขาวางแป๊บเขาวางแป๊บเขาเป็นที่
พอได้พอได้ แต่ว่าครึ่งชั่วโมงนี่ไม่ไหว
ไม่คุ้มนะ
นานไป
ไม่คุ้มแหลมซื้ออะไรมา
มัทฉะลาเต้
เป็นไงชิมยัง
ร้อนยัง camera is first อะนะ
แต่
ชิมไม่ได้เนี่ยมึงดูมันชิมไม่ได้ มันต้องถ่ายก่อนถ้าเป็นอย่างนี้
มัทฉะมันดังนะ
มันไม่ใช่ที่นี่
ที่ยูจิดังกว่า
ที่นี่ดังกว่าไอ้ที่อื่นดังกว่า
ว่าอร่อยอยู่กินไหมลาเต้
มึงอร่อยเพราะมึงต่อคิวนานหรือเปล่า
ไม่ของกูเพราะกูใส่น้ำตาล เพราะกูใส่น้ำตาล
เหี้ยกูสยองแบบ
อร่อยมาก กลมกล่อม
จริงเหรอ
จริงคือมันแบบมันไม่ได้ขมอ่ะมันเป็นมัทฉะที่ไม่ได้ขมมาก แล้วก็ คือร้านนี้แบบรู้สึกว่าไม่ได้หวานมากด้วย โดยรวมคือกลมกล่อม
ข้างหน้าเขาด่ากันว่ากาแฟไม่อร่อย หวาน
มัทฉะดีมัทฉะไม่หวาน สุกเกอร์ค่ะไม่หวาน อันเนี้ยน่าสั่งปกติเลยไม่ได้สั่งหวานน้อย ไม่หวานไม่หวานแล้วก็ไม่ขมด้วย ดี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 
นี้เรามาทาน
เรากินโอเด้งที่เกียวโต
โอเด้งไม่ใช่โอเด้งอูด้ง
ไม่ใช่โอเด้งพูดผิดตลอดเลย
เกียวดามนะ
อันนี้บอกว่าเป็นร้านดัง ที่
ไม่รู้ดังไหมแต่ว่าใน Google Review มันได้4ดาว
สุดยอด
น่าสนใจ
จองคิวไว้ 9 คนชื่อ
พีท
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 ปิติ
ปิติ
พีตี้
เราเข้ามาเรียก เขาบอกว่าโอ้เยอะชิบหายคนเยอะเกินไม่มีที่แล้วกลับดีกว่า
9คน
โอเค
โอเค
เป็นไง
เฉยๆก็แดกมันเต้าหู้เต้าหู้ อร่อย
ผมก็อร่อยหมดอ่ะ
เย็น
ไอ้เหี้ยนี่คือเต้าหวย
ขณะนี้เราจะเดินทางไปที่
ป่าไผ่อาราชิยาม่า
ไงได้รูปถ่ายได้ยังชันวิทย์
ได้ละ ได้มาเยอะละ เพราะว่าคนหน้าตาดีถ่ายไงก็ได้
ทุกคนต้องมาป่าวันนี้
ทุกคนมาป่าวันนี้
กุ้งอลังการจังวะอันนี้กำลังทำ vlog อยู่ ไปติดตามได้ช่องเลยนะ
ยังไม่ได้ทำเลย ถ่ายไปก่อน
ยังไม่ได้เปิดช่อง
เดี๋ยวกล้องค่อยใหม่ทีนึง
ช่องยังไม่มี
ถ่ายไปก่อน ตอนนี้ทุกที่คือโลกกลมมาก คณะแพทย์ขึ้นคณะอยู่ที่นี่
เดี๋ยวไปเล่น ตรงไหนเนี่ย
ก็ใช่มันก็ใช่หมดอ่ะ มันก็ใช่หมดอ่ะ เฮ้ยว่าไงนะ
ไม่มีอะไรแค่บอกว่าเน็ตช้ามากแค่นั้น
อ๋อ
ก็เลยต้องไปซื้อเครื่องรางเพิ่มอินเทอร์เน็ตด้วย
เฮ้ยไปห้องน้ำก่อนไหม
จะไปสวนใช่ไหม
ห้องน้ำก่อนไหม นี่
คืองงว่ามันมีบัตรเข้าสวน
ไอ้คนอั้นไว้ก่อนอั้นไว้ก่อน
โอ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย
กูว่าอยู่นี่น่าจะมีแต่แบบยอง
ยองเลยเหรอ
ยองยอง
มัน
no western style toilet
มี ข้างล่างที่กูไปมามันมีแบบนั่ง
อะไร โอ้โหที่นี่อุ่นมากเลยอ่ะคนก่อนหน้าไม่นั่งนาน
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ่ะ
ไม่อุ่นเว้ย
อ๋อนี่ที่ทำให้มันอุ่นนะ
แล้วมึงไปไหนกันมา
กูไป ว่าจะเดินที่เนี่ยยาวๆเสร็จเข้าไปแบบไอ้วัดเงิน
วัดไหนนะ
วัดเงิน
อยู่ฝั่งอินาริเหรอ
ไม่ฝั่งเนี้ย วัดทองอ่ะเอ้ย
วัดทองมันคือฝั่ง
ที่อะไรสักฝั่งที่อยู่ฝั่งเนี้ย
สักอันสักวัด
วันหนึ่ง
เห็นมันมีวัดหนึ่งที่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยไม่มีปราสาทนางร้อนอันหนึ่งกลางน้ำแล้วก็จบ
เออใช่ใช่
มันคือวัดเลย
ไม่รู้เงินหรือทองอ่ะแต่ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอันนั้นอ่ะไปแล้วไม่เสียดายตังค์
วัดอินาริ
แล้วไปอะไรไม่เสียดายตังค์
ฮะ
ไปนำบัตร
นำบัตร
นำไม่เสียตังค์
ไม่เสียตังค์แต่เสียเงิน
ชีวิตมีแค่ไปนำบัตร
เกียวโตแม่งต้องมาตอนใบไม้สีแดงโคตรสวย
จริง
กูว่านั่นมันสองหน้าที่มันจะสวยป่ะใบไม้ผลิกับใบไม้ร่วงป่ะ ถ้าเป็นใบไม้ผลิมันก็จะเขียวๆว่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำสีแดงมันก็จะแบบ ก็ได้อีกมุดนึง
สบายตา
แต่หน้าหนาวหน้าร้อน
อันนี้ตากล้อง
ตากล้องประจำทริป
สุดยอดเลยมีตากล้องด้วย
เดี๋ยวอดทนเอาแล้วกัน
ทำไมอ่ะ
มันยองอ่ะ สกปรก
นิดนึง ไม่นิดอะ
มี
ก็เอามิชลินวางลอง
มีเศษแฉลบอ่ะ แฉลบอ่ะแฉลบแล้วมันติดอ่ะ ติดโถ
กูสเต็ปเท้า
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายเลย
มันจะเป็นโคตรเท่เลย แล้วก็ตัดตอนที่กูเท้าขวาแปะพื้นมันจะปึ๊กปึ๊กปึ๊ก
อ๋อให้ใส่เพลงอ่ะ
มึงไม่ทำหรอก ไอ้เหี้ยเริ่มเหนื่อยแล้วไอ้
จริงทำไมต้องมาเดินชันๆลงเราลงกลับแล้วไม่ได้เลย
เคยดูสปันฉลาดสุดๆไหม เขาบอกว่าจับตูด แล้วก็ดันเตะขึ้น มันจะรู้สึกเหนื่อยน้อยลง เขาไม่ได้ดูสปันไง กูดูมาเมื่อประมาณ10 กว่าปีก่อน
20 ปีแล้วไม่ได้สปัน
อะไรว่าเขาเอาตัวฝุ่นในเรื่อง สตูดิโอจิบิขึ้นไปไว้บนต้นไม้อะ
อะไร นี่เหรอ มังคี
ระวังลิง
ระหว่างลิงกับหมัดกูเนี่ยใครจะแรงกว่ากันไม่เชื่อ
เดี๋ยวทุกคนเราถึงหรือยัง
มันมาทางนี้บ่
ก็นี่แหละข้างในไอ้
แต่ถ้าแข่งกันเก็บมะพร้าวนี่ไม่แพ้ใครใช่ไหม
อันนั้นมันลิงเว้ย
ถอดรองเท้าใส่เลยเหรอ
แล้วถ้ามันขโมยรองเท้ากูอะ
ตาย
ตายทั้งฝูงอ่ะ
ยกฝูงอะ ตายยกฝูง
ตายยก
ฆาตกรรมหมู่
อ๋อไอ้มิกมันเอายาเบื่อใส่รองเท้าใช่ก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
สวยสวยสวย
ยังไม่เห็นเลย
รีบไปไหนรีบไปไหน
นี่แต่เขาบอกว่าถ้ายืนบนรั้วนี่จะเห็นชัด
ยืนมึงยืนก่อนเดี๋ยวกูถ่ายให้
ไม่รู้จริงหรือเปล่า
รอเอ็มไม่ใช่เลยวะ
เอ้า
ไงสวยคุ้มค่า
สวย
โอ้ไม่ใช่
ตรงกลางหรือตรงขอบ
โคตรหล่อ
หนึ่งสองหนึ่งสอง
อันนี้คือทางเดินปกติมี
ไม่เดิน
แต่ไม่เดินเลือกทาง
อันนี้เขาจะให้ลิง
ทางลิงวะนี่
ทางเดินแบบการกระจัด
โอ้โหเข่ากูยิ่งไม่ดีด้วยใช่กูเดินทางนี้ โอ้โหน้ำใสมากเลย น้ำนี่กินได้รู้ป่ะ
ไม่น่าเชื่อ
เรื่อย
กินได้
เหมือนแม่น้ำคงคา
แต่กินแล้วปลอดภัยหรือเปล่าไม่รู้กินได้หมดอ่ะ
นี่แฮมกำลังจะไปลอง
แฮมจะไปกินอ่ะ
ใครเอามันลงน้ำได้ให้500 เยน
ลองจัดการมันดิ
เดี๋ยวคืนกูเท่าไหร่เนี่ย
เนี่ยถีบก้นบางทีมันไหลลงน้ำมันเลย
มันลงน้ำได้
ไหลไปนู่น
ดังดังเลยนะ
เฮ้ยมันไม่ไหลขนาดนั้น
ดังนี่คือคนถ่ายรูปลงนะว่าคนไทย
เล่น ตอนนี้ในวิวมีเป็ด 2-3 ตัวแล้วก็มี สุนัข1ตัว
อยากเล่นแตกว่ะ
ฮะอยากเล่นแตกว่ะ อยากเล่นแตกว่ะ
ได้อยู่
อยากเล่นแตกว่ะ
มาสคอต คาราบาว
ออกกล้องบ่อยสุดแล้วเนี่ยคนเนี้ย
อยากเล่นแตกว่ะ
นึกว่าเจ้าของช่องคนเนี้ย ก็จบแล้วเล่าเรื่องที่คนเจออะไรในที่บ้าน
คือสุดท้ายที่ไหนจะได้นอนแล้วนะ
แค่วันแรกมานอนก็นอนปกติแล้วก็ เจอคุณลุง ชาวญี่ปุ่นมา ในฝันมานอนด้วย ในห้องนอนชั้น3เราก็เลยทักไปว่าเฮ้ย ลุงเข้ามาได้ไงเนี่ยแค่ลุงเขาก็ เก็บหมอนออกไปข้างนอกแค่นั้นเลยเขาไม่ได้มาคุยเลยด้วย ไม่ได้น่ากลัวไม่ได้ควักลูกตาควักไส้อะไรออกมา ลุงปกติแก่
จำหน้าลุงได้ไหม
ไม่ได้จำไม่ได้
เฮ้ยตรงนี้
ไปอยู่เชียงใหม่ ขวัญใจไปขายลิ้นจี่ อยู่ลพบุรี คนดีไปขายปลาดู ไปอยู่อุดร ขายที่นอน และขายฟู
ร่ำรวยมึงท่องหรือท่องอาขยานไอ้สัตว์
ร่ำรวยจากขายปลาดูเธอเลยฟุกขายข้าวกะปิ
จบละ เหี้ยอะไร
เพลงอะไรวะ
เหี้ยอะไร เหี้ยอะไรวะ